สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้จะพามาเทียบน้ำหนักนะครับ ระหว่างปัตตาเลี่ยน Xilda 3รุ่นนะครับ รุ่นที่มีสายนะครับ จะเป็นรุ่นนี้ครับ ตัวแรกจะเป็น คาตานะนะครับ รุ่น 2 ก็จะเป็นกุนโตะแล้วก็จะเป็นเคนนะครับ3ตัวนี้ของ Xilda นะครับ รุ่นที่มีสาย เดี๋ยวเราจะมา test ในการชั่งนะครับ เดี๋ยวชั่งพร้อมสายไฟเลยนะครับผม จะเริ่มตัวแรกจะเป็นตัวคาตานะนะครับ จะอยู่ที่ 664 นะครับ 664 กรัม ก็อยู่ที่ 6 ขีดกว่านะครับ อันต่อไปจะเป็นกุนโตะนะครับ กุนโตะอยู่ที่554 กรัมนะครับ ก็เป็น 5 ขีดกว่านะครับ นี่นะครับ ใครที่กำลังตามหาไร้สายนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเทียบให้ชัดๆนะครับผม นี่ตัวนี้จะเป็นรุ่นเคนนะครับ จะเป็นรุ่นน้องสุด ตัวนี้ 665 ครับ ได้ข้อสรุปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเรียงตามน้ำหนักนะครับผม หนักสุดมาถึง เบาสุดนะครับ เบาสุดจะเป็นตัวนี้นะครับกุนโตะนะครับ อยู่ที่ 5 ขีดนะครับ แล้ว ลองขึ้นมานะครับผมจะเป็น คาตานะนะครับ หนักสุดก็จะเป็นเคนนะครับนี่ตัวนี้นะครับผม นะครับ ตัวเลขนะครับต่างกันแค่นิดเดียว2รุ่นนี้ต่างกันแค่นิดเดียวนะครับ แทบจะไม่รู้สึกเลยนะครับ แล้วก็ยังมีแค่กุนโตะนะครับ ต่างกันเยอะนะครับผม จาก 554 กรัมเป็น 665 กรัมนะครับนี่ตัวนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับผม ถ้าใครให้ชั่งเป็นตัวไหนก็สามารถแจ้งเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวชั่งให้ดูนะครับผม